อ่ะให้เปิดเลย
สวัสดีครับนี่คือรายการ Ready Investor One นะครับ เริ่มต้นกันใหม่นักลงทุนนะครับถูกแล้ว
มั้ง
ถูกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับอยู่กับผมปั้นเงินนะครับแล้วก็
ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อจริงนามสกุลจริง
จิตรกรแสงวิสุทธ์ครับ
เฮ้ยจิตรกรวะ
ครับ คุณนะแนะนำตัวสิใช่
หรอ เบสครับ
ครับก็เราอยู่ใน chapter ที่ 10 chapter ที่ 10 chapter ที่10แล้วนะครับวิธีวิเคราะห์อุตสาหกรรม
ลงทุนศาสตร์ พูดอะไรไปไม่รู้
part ที่2เหนื่อยจากครั้งที่แล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย
โอ้ยาวมาก
พยายามทำให้สั้นที่สุดแล้วนะ
นี่คือไปนอนมาวันหนึ่งยังไม่หายเหนื่อยเลยนะ
ใน scope นะ
ครับ
ก็อันนี้มันเป็น part ที่2ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดไปแล้วเนาะว่าเวลาที่เราจะวิเคราะห์อุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีอยู่2ปัจจัยหลักปัจจัยแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ PESTEL นะครับเป็นเครื่องมืออันที่2เนี่ยก็คือ Five Force ที่เราจะต้องดูเรื่องของความสามารถในการทำกำไรระยะยาวนะครับเรื่องที่3ที่เราจะพูดถึงในครั้งนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องของ Key Success ของแต่ละอุตสาหกรรม นะครับต้องเกริ่นก่อนว่าด้วยความแตกต่างทางการทำธุรกิจรูปแบบโครงสร้าง business model ต่างๆของแต่ละธุรกิจในอุตสาหกรรมเดียวกันมันอาจจะใกล้กันหรือว่าคล้ายคลึงกันแต่ว่าในต่างอุตสาหกรรมมันค่อนข้างจะชัดเจนว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนกันเลย
นี่ถามอะไรหน่อยได้ปะอันนี้ดัดผมป่ะหรือว่าผมธรรมชาติ
นะครับ ได้ ไม่อันนี้ผมธรรมชาติคุณก็จ้องผมนั่นแหละ
เหรอ เอ๊ะทำไมผมมันเป็นลอนจังเลยวะ
นะฮะนั่นแหละก็จะบอกว่าด้วยความต่างในอุตสาหกรรมเลยทำให้แต่ละอุตสาหกรรมมันมีประเด็นมันมีปัจจัยที่จะส่งผลต่อผลประกอบการหรือว่า Key Success ที่จะทำให้แต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้าได้
มีไฮไลท์ไม่เหมือนกันคุณอ่านหุ้นอะไรคุณอ่าน
มีไฮไลท์ไม่เหมือนกัน
sector อ่านอุตสาหกรรมอะไรอ่ะจุดไฮไลท์ที่คุณต้องสนใจอ่ะไม่เหมือนกันบางบริษัทสิ่งหนึ่งก็สำคัญมากบางบริษัทสิ่งหนึ่งก็สำคัญมากมันเวลาคุณจะศึกษาหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันมีจุดตายจุดทำกำไรอ่ะไม่เหมือนกันนะจุดเซ็กซี่ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม ใช่ ใช่คือ มันจะมีมาจากทางภาคของภาคใหญ่ภาคมหาภาคอย่างเงี้ยแล้วก็ภาพที่มาจากตัวปัจจัยของหุ้นตัวนั้นๆเองนะครับ
ซึ่งเวลาพูดถึง Key Success Factor เนี่ยนะครับก็มันจะพูดถึงปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจมีรายได้และกำไรเพิ่มขึ้นได้อย่างมากนะครับซึ่งแต่ละธุรกิจเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีโครงสร้างหรือแบบแผนในการสร้างรายได้ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับโดยพื้นฐานเนี่ยมันจะทุกรายได้ทุกประเภทนะครับมาจากจุดพื้นฐานก็คือ P คูณ Q Price คูณ Quantity นะครับราคา
Quantity กับ
คูณกับจำนวนดังนั้นพื้นฐานหลักการมากๆนะครับว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่ขายสินค้าได้ราคาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็หรือว่าขายสินค้าได้จำนวนเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ธุรกิจนั้นก็มีแนวโน้มที่จะได้ รายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วธุรกิจเมื่อมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยโดยทั่วไปถ้าบริหารจัดการต้นทุนได้ดี
อ่า อืม
ก็จะสามารถ
ทำกำไร
สร้างกำไรได้เยอะ
เพราะว่าสิ่งที่นักลงทุนต้องการนะครับคือกำไรก็คือส่วนแบ่งกำไรนั่นแหละดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะวิเคราะห์อุตสาหกรรมนะฮะเราก็ต้องดูว่าเอ้ยมันมีปัจจัยอะไรที่จะส่งผลต่อกำไรบ้างอย่างนี้เลยนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกปัจจัยหนึ่งที่เราต้องวิเคราะห์ด้วยก็คือเรื่องของ ความเสี่ยงหรือว่าจุดตายก็คือโครงสร้างทางการเงินอย่างเช่นว่าบริษัทเนี้ยมีหนี้สินเยอะน้อยแค่ไหนแล้วก็บริษัทใช้สินทรัพย์อะไรในการดำเนินงานเพื่อที่จะได้รู้ว่า แล้วถ้าเกิดว่ามันส่งผลกระทบต่อสินทรัพย์เหล่านั้นทำให้สินทรัพย์เหล่านั้นไม่สามารถไปต่อได้อย่างเช่นว่าลูกหนี้การค้าไม่สามารถมาจ่ายเงินได้สินค้าคงเหลือช่วงนี้ขายไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะส่งผลกระทบยังไงต่อ
ซึ่งถ้าพูดเราจะแบ่งเป็น2ส่วนเนาะส่วนแรกคือส่วนที่ดูรายได้และกำไรอันนี้มักจะเป็นเกี่ยวกับงบกำไรขาดทุน
อืม อ่าใช่ เออ
แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นงบดุลหรืองบสถานะการเงินเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่นะมันจะมักไปในทิศทางของความอยู่รอดมากกว่านะครับ
เออ เออใช่ใช่
เอาตัวแรกก่อนที่ง่ายสุดคือหนี้สิน
อืม
ธุรกิจอะไรก็ตามที่มีหนี้เยอะๆกู้หนี้เยอะๆมาทำธุรกิจยกตัวอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์
อ่า
อสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้างเพื่อ
เพื่อขาย
ขายเพื่อปล่อยเช่าก็ด้วยนะครับหรือว่า
อ่า
ธุรกิจอะไรนะที่เป็น
ห้างอ่ะ
นิคมอุตสาหกรรม
อ่านิคมนิคม
หรือว่าธุรกิจที่ต้องกู้เยอะเช่นโรงไฟฟ้าโรงประปาพวกนี้นะครับหนี้เนี่ยสำคัญเพราะว่าธุรกิจเหล่านี้จะมีหนี้มากกว่าปกติ
อ่า อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยต้องระวังว่าถ้าหนี้สินเขาดูสูงกว่าปกติหรือว่ามีความสามารถในการชำระหนี้น้อยลงอ่ะ เขามีหนี้สูงๆแล้วอยู่ดีๆธุรกิจไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องระวังว่าตัวเลขเหล่านี้มักจะเป็นตัวเลขที่ส่งผลต่อธุรกิจได้มาก
ใช่
นะครับส่วนถ้าเป็นตัวเลขตัวหนึ่งก็คือตัวเลขสินทรัพย์
อืม
สินทรัพย์เนี่ยมักจะมีผลต่อธุรกิจที่ใช้สินทรัพย์ในการดำเนินงานเยอะๆเช่นโรงพยาบาล
ครับ อ่า
นะครับสื่อสารค้าปลีกธุรกิจอะไรก็ตามที่ต้องสร้างเยอะๆเนี่ย
อ่า อืม
ตัวเลขสินทรัพย์เนี่ยมักจะเป็น เป็นตัว forecast รายได้ในอนาคตได้เพราะว่าสินทรัพย์เหล่านี้จะนำมาซึ่งกำไรในอนาคตนั่นแหละ
อืม ครับ ใช่ หรือว่าในช่วงหรือว่าในช่วงบางช่วงอะอย่างเช่นว่า บริษัทกำลังเติบโตถ้าบริษัทกำลังเติบโตขายสินค้ากำลังได้ดีเลยเราก็ต้องไปดูงบตรงนี้ด้วยว่าเราต้องไปวิเคราะห์ตรงส่วนของสินทรัพย์ด้วยว่าเฮ้ยความพร้อมเขามีหรือเปล่าโอเคความสามารถในการขายเขาอาจจะมีแต่ความพร้อมในการผลิตอะถ้าเกิดว่าเขาผลิตออกมาไม่ได้มากพอกับ demand อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะโดนคู่แข่งคนอื่นแย่งไปได้เหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ย Key Success ตรงนี้ก็ต้องวิเคราะห์ให้รอบด้านทั้งเรื่องความสามารถในฝั่งของกำไรขาดทุนแล้วก็ความพร้อมที่จะบริหารสินทรัพย์แล้วสร้างกำไรขาดทุนด้วย
ซึ่งเดี๋ยวเรื่องของสถานะการเงินเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดละเอียดอีกทีในเรื่องงบการเงินเอา
อืม งบการเงินใช่
Key Success ก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนสำคัญคือเวลาที่คุณฟังธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องฟังให้ออกว่า
อืม
P กับ Q เขามาจากไหน
ใช่
อะไรบ้างที่บ่งชี้ P กับ Q ยกตัวอย่างได้เห็นภาพนะอย่างค้าปลีกเนี่ย
price กับ quantity อืม
นะครับมันก็จะมี จำนวนสาขา
อ่า
คูณกับยอดขายต่อสาขาแปลว่าตัวเลขที่คุณต้องติดตามตัวเลขแรกก็คือจำนวนสาขา
ใช่ ใช่
ส่งผลต่อรายได้แน่ๆยอดขายต่อสาขาเนี่ย
ครับ อืม
มันจะมีตัวเลขที่ลึกซึ้งลงไปอีกก็คือ same store sales growth
อ่า
กับold branches นะครับก็คือหมายถึงว่ารายได้ที่มาจากร้านค้าเก่า
อ่า อ่าที่ไม่ใช่สาขาใหม่อ่ะ
นะครับ พูดผิดนะครับต้องเป็น same store sales growth กับ new branches นะครับก็คือรายได้ที่มาจากสาขาใหม่กับรายได้ที่มาจากการเติบโตของสาขาเก่า
อ่า อ่าอ่า ครับ
ตัวเลขที่เขาชอบมากกว่าคือรายได้ที่มาจากการเติบโตของสาขาเก่าคือ same store sales growth พวกนี้มันบอกการเติบโตจริงๆเพราะว่าเปิดร้านค้าใหม่อ่ะ
อ่า อ่า
ได้มากได้น้อยมันก็คือได้รายได้ใหม่เข้ามาแต่ร้านค้าเก่าที่เติบโตเนี่ยมันบอกถึงการเติบโตเชิงออร์แกนิกจริงๆว่า
อืม มันคือความก้าวหน้า
ความก้าวหน้าของธุรกิจเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาฟังค้าปลีกเราก็จะเจอจำนวนสาขา
ครับ อ่า
same store sales growth นะครับกับ
อ่า
new branches นะครับ
อันนี้คือในฝั่งของรายได้ แต่ว่าถ้าเป็นอีกอันนึงก็จะมีเรื่องของ logistic hub หรือว่าพวกศูนย์กระจายสินค้าที่จะช่วยให้การขนส่งเนี่ยมันรวดเร็ว มันมีประสิทธิภาพในการบริหารสต็อกมากขึ้น ตรงนี้มันก็จะช่วยไปลดต้นทุนให้กับกลุ่มค้าปลีกด้วยนะครับ
ร้านอาหารสมมติว่าร้านอาหารเนี่ยก็เหมือนค้าปลีกนั่นแหละ
อ่า ร้านอาหารบ้าง ใช่ใช่
ก็เหมือนขายปลีกอาหารแล้วก็มีคนทำอาหารอยู่หลังบ้านเหมือนรวมผลิตกับจำหน่ายมาไว้ด้วยกันนะครับดังนั้นเนี่ยตัวที่เจอก็จะเป็นเหมือนกันเลย
อืม อ่า ครับ
same store sales growth นะครับ
ใช่ new branches
new branches นะครับแล้วก็จำนวนสาขาใดๆก็ว่าไปใกล้เคียงกันนะครับเอาโรงงานบ้างดีกว่าผลิตและจำหน่าย
อืม อ่าผลิตจำหน่าย
ตัวเลขที่สำคัญมากๆคือ utilization rate นะครับ capacity คือสมมติว่าโรงงานผลิตได้100ตันอย่างเงี้ย
อืม ครับ
capacity ก็คือ100ตันแต่จริงๆ utilization rate อาจจะอยู่ที่50ตันก็ได้
อืม 50%
50-60 ก็ได้ตัวเลขที่เป็น magic number ของ utilization rate อยู่ที่ประมาณ 60-70% ส่วนใหญ่จะ
ครับ
break even point กันแถวนี้ก็คือว่าถ้าเกิน
อืม
70% ไปเนี่ยกำไรมันจะมากขึ้นต่อชิ้น
เริ่มมีกำไรแล้วอ่า
จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า economy of scale นะครับเพราะว่าต้นทุนหลักๆของโรงงานมันมีพวกค่าเสื่อมค่าเครื่องจักรใดๆซึ่งคุณผลิตมากขึ้นเนี่ยต้นทุนต่อชิ้นอ่ะมันลดลงนะครับเพราะว่ามันเป็นต้นทุนคงที่นะครับดังนั้นวันนี้คุณสอบถามเกี่ยวกับธุรกิจผลิตนะคุณต้องถามแน่ๆเลยในแง่ของ
อ่า ครับ อืม มันจะลดลง ครับ
utilization rate capacity นะครับ
อืม
capacity เหมือนที่ปั้นพูดไปเมื่อกี้ว่าสมมติ capacity มันเริ่มเต็มก็ต้องมีการขยายโรงงานนะครับเพื่อทำให้สามารถขยายการเติบโตต่อไปได้นะครับโรงแรม
ครับ อืม อ่า
มีอะไรบ้าง
โรงแรมมีจำนวนห้องนะครับอัตราการเข้าพักราคาต่อคืนราคาเฉลี่ยต่อคืนเพราะว่าโรงแรมมันมีหลายรูปแบบห้องไงนะก็ต้องหาราคาโดยเฉลี่ยของโรงแรมนั้นๆมาด้วยนะครับหรือคิดอันเนี้ยรู้สึกว่าเขาจะเรียกไอ้ราคาต่อห้องว่า ADR
ADR คือราคาต่อห้องเท่าที่ขายจริง
อืมใช่เท่าที่ขายจริง
แต่ถ้าเป็น RevPAR
RevPAR คือเอา
คือ ราย
occupancy rate มา
หมายถึงว่า RevPAR คือรายได้ต่อห้องหารจำนวนห้องทั้งหมด
อ่าอ่า
ดังนั้นเวลาอยากรู้รายได้ก็คือเอา RevPAR คูณจำนวนห้องได้เลยแต่ถ้าเป็น
อืมอืมอืม
ADR มันต้องไปคูณกับจำนวนห้องที่ขายจริงๆอยู่
อืม
ดังนั้นเวลาเราไปถามธุรกิจโรงแรมเนี่ยเขาจะชอบถาม RevPAR มากกว่า เพราะถาม
ครับ
RevPAR คูณจำนวนห้องมันจะได้รายได้เลย
อ่า
ดังนั้นเวลาเรามองธุรกิจเนี่ยเราก็มองธุรกิจที่ RevPAR โต
ครับ
คุณมอง ADR โตอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าถ้า ADR โต แต่จำนวนเข้าจองน้อย มันก็ทำให้รายได้อาจจะไม่โตก็ได้แต่
อืม ครับ
RevPAR เนี่ยมันบอกจำนวนห้องทั้งหมดอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราก็อาจจะชอบ
อืม REVPAR
RevPAR REVPAR นะครับแล้วก็ชอบจำนวนห้องนะครับ
ครับผม
โรงพยาบาลรายได้ก็จะแบ่งเป็น
ครับ
IPD OPD
อ่าใช่
ผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกนะครับผู้ป่วยนอกก็ดูจำนวนใบเสร็จคูณกับรายได้ต่อใบเสร็จได้เลย
อ่า ครับ อืม
นะครับผู้ป่วยในก็คือดูจำนวนคืนครองเตียง
อืม
คูณกับรายได้ต่อคืนต่อเตียงนะครับก็สามารถบอกได้
ครับ อ่า
สังเกตว่ามันคือการถอดโครงสร้างของรายได้คุณเอาอย่างนี้ไปคิดกับอะไรก็ได้คุณไปดูอสังหา
ใช่ อืม
คุณก็ดูโครงการที่มีกับจำนวนที่ขายได้อะไรเงี้ยก็คูณได้หมดคุณไปดูธุรกิจเครื่องดื่มกระป๋องคุณก็ดูจำนวนกระป๋องที่ขายกับราคาอย่างเงี้ยมันก็สามารถประยุกต์ใช้ได้กับธุรกิจเกือบทุกประเภททุกประเภทแหละเพราะทุกประเภทมันก็มาจากรายได้แบบ
ใช่ อืม อืม ใช่
P คูณ Q ทั้งนั้น
แต่สิ่งสำคัญที่เราจะทำที่มันจะทำให้เรากระเทาะไอ้ key success factor ออกมาได้มันคือความเข้าใจในตัวธุรกิจแล้วก็ตัวอุตสาหกรรมว่าอุตสาหกรรมเนี้ยเขาทำธุรกิจอ่ะมันมีอะไรที่เขาต้องส่งต่อไปที่ผู้บริโภคบ้างตรงนี้เราก็จะมานั่งวิเคราะห์ได้ว่าเออรายได้มันมาจากไหนตัวของต้นทุนเขาต้องมีการควบคุมยังไงให้มันน้อยแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของโครงสร้างการเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ละธุรกิจ มันก็จะมีไม่เหมือนกันเออ
ไปดูใน MD&A ส่วนใหญ่ถ้าบริษัทโดนถามบ่อยๆเขาก็จะใส่เลขมาให้เลยว่า
ใช่
มีเลขอะไรบ้างที่นักลงทุนสนใจติดตามเราเป็นนักลงทุนใหม่เข้าไปอ่านแล้วก็จะรู้อ๋อธุรกิจนี้เขาสนใจตัวเลข
อืม
Key Factor ตัวนี้นะครับก็สุดท้ายนะอยากจะให้ได้ทุกคนจริงๆก็คืออยากให้ทุกคนเลือกอุตสาหกรรมหนึ่งที่คุณสนใจมา
อืม ครับผม อืม อ่า
แล้วก็ลองบอก Key Success Factor ในอุตสาหกรรมนั้นเท่าที่คุณคิดออกมาทั้งหมดเลยอย่างที่ผมบอกไปธุรกิจหนึ่งอุตสาหกรรมหนึ่งมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวหรอกมันมีหลายตัวคุณก็ลองพิมพ์เมนต์มาว่าเฮ้ยคุณคิดว่าอะไรมันสำคัญบ้างนะครับผมอาจจะเข้าไปดูช่วยคอมเมนต์ให้ว่าอะไรที่คุณขาดคุณเกินนะบางที
อืม สรุปเขาก็คือคอมเมนต์ไอ้ที่เราพูดเมื่อกี้
ว่า
โรงแรมโรงพยาบาลอะไรเงี้ยอะไรวะ
ก็ได้อย่างน้อยก็อยากให้คุณไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาหน่อยว่าโรงแรมมันนอกจาก
อ่า
RevPAR กับจำนวนห้องมีอะไรหรือเปล่าจำนวน
อ่าอ่าอ่า
การเข้าพักอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจำนวนนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปแบบ
ใดๆอะไรเกี่ยวข้องหมดลองดูได้นะ
คิดว่ามันมีสาเหตุอะไรที่มันจะมากระทบต่ออุตสาหกรรมนี้บ้างก็ลองได้ทั้งปัจจัยภายในภายนอกเลยเนาะ
ใช่ครับ ได้หมดอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าเป็นมันไม่มีถูกผิดอ่ะมันคือสิ่งเราศึกษาดังนั้นคุณอาจจะมีคุณอาจคิดว่าใช่อาจจะคิดว่าไม่ใช่ก็ได้
เออ อืมอืม อ่า
ลองมาเสริมเพิ่มเติมกันนะจะได้อ่านนะช่วยกันดูช่วยกันอ่านบางทีไม่ต้องรอผมไปคอมเมนต์ปั้นคอมเมนต์เราคอมเมนต์กันเองได้สร้าง
ครับ อืม
community ที่ดีในการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันจะได้เติบโตไปด้วยกันนะครับ
อืม ครับ แต่ถ้าสมมติว่าคิดว่าเราคิดว่าเอ้ยเราทำดีอยู่แล้วแต่มีคนเก่งกว่าเรามาคอมเมนต์เราเนี่ยเราต้องพูดกับเขาว่าอะไร
อย่าแรงไม่เอาไม่เอาไม่ดีนี่ไม่ดีนะครับเดี๋ยวเขาไม่กล้าคอมเมนต์กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
โอเค ได้
Ready Investor One ก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้มีแรงใจในการทำซีรีส์ใหม่ๆให้ทุกคนดูสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ